สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
วันนี้แม่จิ๋มจะพามาเก็บแคแดงนะคะ ต้นแคค่ะ มีสรรพคุณทางยานะคะ วันนี้แม่จิ๋มก็จะไปลวกจิ้มกับน้ำพริกนะคะ ต้นออกจะสูงนิดนึง ตอนนี้ก็มีลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ ที่บ้านแม่จิ๋มก็ไปกินกับน้ำพริกตะไคร้ที่เรียกว่าเมี่ยงอะค่ะเนี่ย มีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะ นี้ดอกเขาก็จะเป็นสีม่วงออกแดงๆเนาะเนี่ยค่ะ
มีสองสีค่ะ แดงกับขาว
ปลูกไว้ตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ ตอนนี้ก็โตแล้วค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษนะคะ
วันนี้นะคะเรามารู้จักกับแคนะคะ ว่ามีประโยชน์ต่อร่างกายของเรายังไงกันบ้างนะคะ
ตอนนี้ดอกเต็มต้นเลยค่ะ
ใครนะคะอยากเป็นสาวพันปีนะคะ รีบไปหาเลยดอกนะคะ มารับประทานค่ะ ช่วยชะลอความแก่เป็นอย่างดีเลยนะคะ ที่ทราบๆกันนะคะก็คือประโยชน์ของดอกแคฝักแคยอดอ่อนนะคะ แล้วก็ใบส่วนมากเราจะนำมาประกอบอาหารได้หลายเมนูนะคะ แกงส้ม ผัดใส่กุ้งอะไรพวกนี้ค่ะ นอกเสียจากประกอบอาหารแล้วนะคะ เขายังมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ ยอดแล้วก็ดอกนะคะ อุดมไปด้วยวิตามินค่ะ ซึ่งมีส่วนนะคะ ช่วยต่อต้านและยับยั้งมะเร็งได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ และคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่มีตาฝ้าฟางนะคะ ยังช่วยบำรุงสายตาค่ะ เนื่องจากมีเบต้าแคโรทีนนะคะ ที่ร่างกายสามารถเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้ด้วยค่ะ ฝักอ่อนนะคะ ก็นำมาลวกจิ้มน้ำพริกก็อร่อยดีค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินไหมคะ ที่บอกว่าใครเป็นไข้หัวลมนะคะ ให้กินแกงส้มดอกแคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็มีประโยชน์จริงๆนะคะ สรรพคุณของเขานะคะ ช่วยแก้ไข้ลดอาการไข้ ถอนพิษในร่างกายได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ตอนที่แม่จิ๋มเด็กๆนะคะ คุณยายนะคะเขาใช้เปลือกแคนี่แหละค่ะนำมาต้มนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ให้แม่จิ๋มอมนะ ตอนนั้นปวดฟันไงคะฟันแมงตอนเด็กๆ หายปวดฟันได้อีกต่างหากค่ะ สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มีปัญหานะคะ เกี่ยวกับโรคตาบอดตอนกลางคืนค่ะ เขาบอกว่าให้ใช้ใบนะคะ ใบสดนี่นะคะ 20 กรัม เทน้ำนะคะ 1 ลิตร ต้มนะคะ ให้เดือดเลยทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีค่ะ แล้วก็กรองเอาน้ำนะคะ มาดื่มค่ะ แก้อาการได้นะคะ จริงๆแล้วสรรพคุณของดอกแคนะคะ เขามีดีตั้งแต่รากจนถึงยอดเลยนะคะ อีกเยอะเลยค่ะที่ยังไม่ได้กล่าวมา คุณผู้ชมสนใจนะคะ ลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ แม่จิ๋มขอบพระคุณเว็บไซต์สำนักงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะ หน่วยอนุรักษ์และใช้ประโยชน์พืชพันธุ์ ฝ่ายปฏิบัติการวิจัยและปลูกพืชทดลองมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์มูลนิธิหมอชาวบ้านด้วยนะคะ นี่เป็นข้อมูลดีๆ ที่แม่จิ๋มนำมาฝากวันนี้นะคะ ที่เขาเรียกว่าอาหารเป็นยาค่ะ สมุนไพรบ้านๆเรานี่แหละ แต่ว่ามีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe สาคู Channel ด้วยนะคะ วันนี้แม่จิ๋มขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านค่ะที่รับชม พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ